3200.
เสี่ยวหากมาฮอด
Tax everything เด้
มาทุกคนนะ
ก็กินนำกันนั่นแหละ
ได้ เออ ถ้าสองคนกินมันละ เจ้าสิกินของข่อย
โอ้ตายแม่นว่ะ
เติมโซดา
เอาเบอร์เดอร์เบอร์เดอร์
จะลองก่อน
หน้าหนาวต้องกินแล้ว
มา เอาไปกันก่อนใจเย็น จุ่มมันแบ้กับเพี้ยหัว มา เข้ากันมา นิ่ม เฮ้ยเพี้ยกับจุ่มกับนี่โอ้คักพี่น้องจุ่มเพี้ย
ได้ตั้งใจมาเที่ยว
เที่ยว
ทางไกล
Started out with Walmart.
เอาให้เข้มๆ
That's how she started out.
ได้ไปเซลมาล่าไปซี่เด้อเนี่ยลองเด้อเนี่ยเด้อ แต่บุญกินตุกภาคที่
กินลูกซีนป่าลูกย่อมเก่าใส่แดง
มาน้องมา เฮ้ย welcome back เลย welcome back home
Oh, thank you, brother. Thank you.
ต้อนรับ น้อง
Feels good to be home.
Yeah มาทุกคนชวดเด้อ
เนี่ยเดี๋ยวมันมานี่คืนนี้มันก็อยู่นี่แหละ
ดูช่างไฟช่างไฟ
ตอน ดูช่างไฟ <laughs> ไฟแตกให้ตาเลยปะ
ตะปูไม่พอเปล่า
ได้บ่
เพื่อเชียว เนี่ยมันน้อย
โอ้โห บ่ได้ปากันบ่คือว่าด่าก็ว่ากัน พอแล้วมาน้อง
มันก็ไปอยู่นั่น
หมดเรื่อง
นะมันบ่ได้อยู่ในไทยหรอก
เนี่ย
น้อยอยู่กัน แต่บางอย่าง
ออกกล้องเลยอันนี้เซียวโทรมาจากออสเตรเลียเด้อ
เดี๋ยวบอกมัน
อันนี้มีจุ่มหลายจุ่มในเซียวเลย อันนี้น้องสายกูน้องสายกูเซียว
Alright.
น้องสายน้องสายน้องสายหล่า ไอ้ฟอร์ด
เออชื่อ
ไอ้
แหมไอ้ก้อนยังคือเก่า
โอ้ได้แล้วโอ้สุดยอดไอ้ฟอร์ดเลย
บ่วงบ่เข้าดี
เจ้าหน่อย ไอ้เซี่ยวมาล่าในอาหารเพียบเลยมีซีนแบ้ด้วย ยกหน่อยเถอะยกไอ้เนื้อตัวนี้ออกนะ เซี่ยวเบิ่งซีนแบ้ อันนี้ซีนแบ้เชียวเอ้ย
เดี๋ยวด้วย
โอ้โหเนี่ย
กุ้งมีกุ้งก็มี
สารพัดเลยอาหารซีฟู้ดนี่
ปลา
มาแม่มายามแม่แอร์มายามแม่
อันนี้ แต่ว่าเขาบ่กินนี่เขาบ่กินมันจุ่มเพี้ยเพื่อน
กินเบียร์ข้าลาย
เขาบ่กินจุ่มเพี้ยเพี้ยขาลาย เห็นว่าขาลายเชียว เออ จุ่มเพี้ยเนี่ยเพี้ยมาจากเมืองลาวเด้อ
เอาแกงกะลูมาจุ่มเนี่ย
อ่ะ
เดี๋ยวมีน้องมาจุ่มให้
เออ ต้องให้น้องมาจุ่มป้อนหรือเปล่า <laughs> มาทุกคนมา
เออมันว่า
โอ้เริ่มเลยเริ่มเลยเลย มาทุกคนเนอะ
ไอ้เปิดนะบัดนี้นะ
มาเอาอีกแล้ววะ
เอาแม่ เอาแม่เจ้า
โอ้โหอิ่มเลยได้ข่อยเรื่อยๆไป
หมดแล้วจะหมดก็แม่
อยู่พี่คือกันขวงลูกกันยิงทิมก็บุกิน
เออเมี่ยง เมาเสียวปะ มาน้องรัก
เอาแอร์ยกแอร์
Welcome back เด้ อ Welcome back
มากินผู้เดียวไอ้
ไปเที่ยว
ผู้เดียว
ไม่เมียมึงได้เซียว
มันฮอต
นั่งกิน
อยู่พุ่นมันบ่ฮอต
เออมันซัมเมอร์ก็เด้ซัมเมอร์ก็เด้
คือเอาตี
มาทุกคน
ฮอตบ่เฮ็ดเวียกบ่ได้น่ะฮอตบ่
มาทุกคนจวดเด้อ Happy Saturday มา จวด โอ้แซ่บ
Thank you thank you บอกให้
เออ
หวานจะจอย
โอ้ เออมันอยู่ใกล้วะ
อ่ะเอ้ย มันต้องเป็นหลักฐานพยานหน่อยสิเออ นั่นแหละไอ้ฟอร์ดบอสแล้ววะ
เนี่ย อยู่พี่ก็
กำลังซึมซึมกำลังซึมซึมกำลัง
200แล้วได้เสียวขึ้น
มา
ซึม
ราคาเราเนี่ย
พี่น้องมา จุ่มขาลายเด้อ นี่จุ่มขาลายพี่น้อง
โอ
คันซุปหวานบ่แซ่บเลยเขาเรียกว่าจุ่มเพี้ยเลย
้ เออ เออ
แบบ
ยังเมื่อ
มาพี่ทุกคนจุ่มเพี้ย
เออเออ
ตอนนี้จุ่มเพี้ยแล้วบ่เหมือนจ้างเหมือนจ้างเพี้ยอีกเนี่ย
พอดีน้ำตกนี่
โอ้แบบ มาทุกคนทุกคนแก้มเลย
เอา
มาเซล
โอ้ตก2 เดือน
เออมาเมื่อกี้มาเนี่ยเซลนี่เบิ่งดูนี่แดงยิ่งครึ่ง
เออกิน เออ
มาทุกคน
เอา
แก้มเรา
เออ
อืม อืม
เอาว่าสิฝากไปให้นี่ส่งไปให้นี่
เออ
ขมลำ เนื้อขาลายนะลายได้ปากกับ
อ่า
ขาดมาได้กระจวด
จวด
จวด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 
เออ
อืม
เก็บไว้ก่อน หลายถัง
เอาไปย่องไว้ให้แม่
อืมครับ มาเพื่อนโอ้ตาย
อ่าท่านยกไหม
ขอบใจ
Welcome welcome เด้อ Welcome back party เนี่ย Welcome back dinner น้องชาย
มีแต่ต้อนรับกับส่งทางกันเนาะเดี๋ยวนี้
เออมีต้อนรับเลย ว่าจะเชียวไปอย่างที่ ตัดรูปสมทรงเป้ยเนี่ยเจ้าสู้กันเก่าเลย
How long you been there? อยู่นานไหม
เอ้ย
Almost 3 weeks.
อาบน้ำแล้วบ่ได้ท่าเจ้าเกิดเป็นนี่เลยแม่
ไปเที่ยว
ฮะ
ไปทำธุระครับไป
เออ อาบน้ำแล้วสาผมก็มา
มา
ทำบุญไหม
เออจะกินหน้า ข้าวได้ดีๆเนี่ย
Because I'm planning to move
หน้า
บ่ได้ออก
my parents.
ขาวเลย
บ้านเนาะหน้าข้าวหน้าเกียบเลยนะเออ
ฟาด แม่นทากับแป้งบ่
ไปยัง
เชียงใหม่
Because I want
เพื่อน
แล้ว
to get a house.
In Chiang Mai?
Nah, it's my dad's province. It's middle of Chiang Mai and Bangkok. So it's
Oh, in the middle.
yeah.
Nice. They gonna live.
The province is Kamphaeng Phet.
Done? Oh. Everything done?
Yeah.
Okay, then we talk. And they gonna live by themselves there?
<laughs> That's that.
They gonna live by
Yeah, it's done. The bad
ได้ป่ะ
everything done.
Oh yeah.
Yeah, for seniors.
How many rooms?
It's like three bed, two bath, but my cousin lived there too.
อันเนี้ยคือว่าใส่บ รอนอันนี้มันอัน นี้มาล่าตัวนี้เลยเคสเลย
Oh,
They can look after them. Yeah, because my man there 84.
okay. So
มามามาทุก คน
your cousin can help take care of them.
กินฮอตพอตเด้อไม่ เสียมาฮอดเนี่ย
Like my dad has
มาเด้
he's the oldest,
อ
มามามา
so he has seven
Yummy.
เออยำนี่
siblings.
Live over there.
Yeah.
Oh, he's fine. He go over there and say, oh, his
Yeah.
อันนี้หมู เด้อ
brother, sister,
หมู
niece and nephew all come by.
ซีน
He's fine.
ซีนแบ้
แหลม
He's good. He can be retired over there.
ซีนแบ้ซีนแบ้
อันนี้คือซีนเมื่อวานนี้
Because over here I work and then I don't have any.
ฮะ เออซีน แม่ละ
Yeah, no time to take care of him. Yeah, no
It just looks
เออ
family there.
ribeye.
Yeah.
รีบไป
Yeah, it's good for him. You know,
คือ
he's go over there. He just feel like a home again. Easy for you.
เจ้าบ่ได้เอา อันนั้นวะ
Go visit him whenever you have a แต่มันเบิ่งคัก
มีด้วย มาพี่น้องมา
ค่า 3200
เสี่ยวหากมาฮอด
Tax everything there.
มาทุกคนตาม
บัดนี้มาว่า man, I walk down the street, what do you give me? มันให้2,800พุ่นน่ะ
นี่
เป็นวินอยู่ว่ะ
เนื้อแบ้เลยทุกคนเออ
กี่นี่มันมีแต่น้ำด้วยนี่มันบ่เคเว่น
บอกไปหับเป็นความกันพี่
มีเหล้าป่ะนี่
เออว่ามันจางไง
มันจางหมดแล้วเนี่ย้
โอ ตายแม่นว่ะ
ไปแอบเติมโซดา
เอาเบอร์เดอร์เบอร์เดอร์ซะนะ
มันคือที่เนาะ
มาทุกคน โอ้โหหล่อจังเลย
อืม
มา ทุกคน จวดเด้
เราก็ได้รอจังเลยเราเล่าใจ
อมา อ่า
Calling me almost every other day to get advice how to deal with them
เอามา
เสียวมันยกแม่
boys.
โอ้ยเบาๆแม่อยู่เราก็ไปนอนนี่
บ่เบายัง
อ่าป้าไปใส่ได้ไปยังมันมา
เออเออเอา
ไอ้ก็สิไปนอนแล้วนี่
เดี๋ยวไปนอน
แม่นว่า
ไปแล้วนี่
นี่
ว่าไป
เฮ้ย
Technology too.
เบื้องหน้าเบื้องตาด้วย
Class, use it.
เซไปนอนแท้อะไร
ป้าไปใส่ดิ
ฟ้าแล้วเมาเมื่อคืนนี้ก็เมา
They're teenagers.
โมงหนึ่ง
ถ้าเมียโทรมาเนี่ยเงี้ย
เออเป็นจังไดพ่อ
ว่าเออ
อืมแซ่บอยู่
กินอะไรก็เฝ้าเมื่อย
สุดยอดนะจุ่มเพี้ย
อ่ะเยอะ
จับผิด
จับผิด อ๋อว้าว <laughs> สลองก่อน
หน้าหนาวต้องกินแลม
หน้าหนาวกินแลมเลย
ไปเก็ต
แลมพี่น้องเลย
อันนั้นอยู่นี่
จุ่มแลม
แลมกับอันนั้นอันนี้งัวหมูอยู่ครับ
มาจุ่มมันแบ้กับเพี้ยงัวสิว่ะหมามันจะมีเข้ากับบนไหม
เข้ากันหมดทั้งเลยเนาะ
เข้าแล้ว
Thank you, thank you น้อง
เออคือแค่นี้โอเคนะ
มาทุกคน กินแบ้เด้อกินกับเจียวอ่ะเพี้ย
กินแบ้มันคำนี้บ่ได้หอมๆเลย
มา
กินมันบานแล้ว
มาทุกคนลุย
เออมื้อนี้กูนอนนะมึงดี
เข้ากันมานิ่มเฮ้ยเข้ากันดิแลมกับนี่
เพี้ยกับอันนี้มันแม่นแนว
เพี้ยกับจุ่มกับนี่โอ้คักพี่น้องจุ่มเพี้ยแลมจุ่มแบ้
โอ้มื่นมันซัวห้องมันจะสู้ไว้เลย
โอ้ก็มาแก้กันเนาะนี่
สลองก่อน
หน้าหนาวต้องกินแลม
หน้าหนาวกินแลมเลย
ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว
ออกมาคนเดียว
มาตามหาคนที่
ห่างไกล
Started out with Walmart. Walmart
ได้ไหม
ได้
Food ที่เจ้าวันว่า the day มัน expire ไปหาคน That's how she started out.
ยาเลเซลมาล่าโคตรเผ็ดเลยเนี่ยโอ้
This one's spicy.
เผ็ดเลยเนี่ยสู spicy เด้อเนื้อเด้อเนื้อเด้อนะบุญกินตุฟังพี่บุญ spicy
เสียมึงกินลูกซีนป่าลูกย่ำเราใส่เนี่ย
เต็มอยู่ในบ่อเนี่ยกินน้ำบ่ล่ะ
บ่กูกินเพี้ยแล้ว
So that's how she started. And then those food she passed it out, and then each area.
มีคนอยาก
จาง
จาง
อ๋อมันเปื่อยมันก่อน
ใส่น้ำหรือเปล่า
ไม่มีน้ำเลย
ใส่น้ำบ่
2 years. This is the I think the fifth year. Wow. มันออก high school มามัน
เฮ้ยลองนี่ดิ
Volunteer and stuff.
อ๋อยังไม่ลอง
แลมเลย
ใส่มันร้อน
I asked her that was
ใส่อาจจะ
And then grow people start making donations.
เนี่ยนะของเทนะ
ใส่เกลือน้อยๆเอา
ไม่มีคนจุ่มให้ทำไม่เป็นเลย
โอ้โห
มีคนจุ่มแล้วก็ป้อนด้วย
คนจุ่มมาก็ใส่มึงได้รอบสองแล้วนะไปพร้อมพี่เปล่าฮะอย่าไปพร้อมอ้ายเปล่าเนี่ย
แต่ไม่ได้กลับมา
น้องมันว่าไม่มีคุมจุนให้ไปเมืองไทยแม่ลงอ่างเลย
โอ้โห
ไม่
พี่
ไม่ต้องลงหม้อเลยลงอ่างเลย
ลงอ่างเลย
กินสุกี้เลย
เออ
Laser tag meeting.
เพลงอย่างเดียวน้ำตาลไม่ได้เพราะฉันรักเธอ
มาเพื่อนมา
ที่โลกเพลงกันนะ
รุ่นนี้ซื้อกระแสได้ใส่ฟังเพลง
กาแซดไม่ต้องเชียว
กระแสแหละ
When it came out, when this music came out, when this music came out, no CD yet. We use a cassette player. His music. Yeah. <laughs> Later on, the CD come out.
ฟังไปโคตรทำเลย
Where was the cassette player? Yeah, we buy a cassette player. Play.
มาไอพอดมายก
This one is on the side A.
Yeah.
ไม่เชียวไม่เชียว
เมีย
ไปเฮ้ยไอเชียวมายก
Oh, happy Saturday.
Happy Saturday.
เข้าใจอย่าไปคิดอย่าไปฝันหากมันในความ
เข้าใจคนหลายใจโอ้พี่น้องคนไหน
เชื่อมึงเอาเงาเลยถ่ายเงาเลย
อันนี้ลูกพี่ไอใหญ่มาก็มา
เอาไปเสี่ยวจ้อง
เมื่อเห็นไม่นะ
เขาไม่รีวิวจ้องนั่นเถอะ
เอาเควิน
เฮ้ย
วันไหนจะลงนรกอ่ะฮะ
ที่เก้า
ว่าไง
แค่เป็นเห็น
เอ้ยเอาไว้ทูเลย
ไอ้นั่นเอาไว้ให้ป่ะ
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะพี่
โอ้ยืนมือ
เอาผมอยากก็ประมาณ
ไม่ยามา
หายางมา
เออ
มันก็มาโทรหากูสิ
กูจะพูดว่า
ก็ผ่านบ้านมันอยู่กี่นี่
มาว่า
เออ
มันไม่อยากขับรถมา
เออผมไม่รู้ว่าไม่รับสาย
เอาพี่ดิพี่
โอ้
ต้องทางไปลาวไปลาวไปลาว
Thank you, thank you.
พี่เอก
เออเอาไม่พูดพี่เอายก
เลี้ยงส่งเมื่อกี้มันไปบวชตัวนี่แมันบ่
เดวิดโอ้โหเอาของดีให้
Thank you.
ฮะ
อุ้ย
ทันใจ
อุ้ย Thank you, thank you. ขอบคุณมาก
เชียงใหม่
โอ้มาจากเชียงใหม่เหรอ
มาพี่มา
นำโชคมานำโชค
เออนำโซ่มาแล้วเว้ยเอายกยกยกเฮ้ยลงมามาชนหน่อย
แหมรู้สึกดีใจมากเลยจะกลับเมืองลาวเนี่ย
โอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นช่วงนี้งานเข้าอยู่งานเข้าอยู่
เอาสู้ๆจ้องเอาจ้องเอาจ้อง
มาเชียวเชียว
พี่เก้าโอ้พี่เก้าสอง
มา มาโดน
Early Thanksgiving.
เออ
ขอเจ้าภาพจงเจริญ
Thank you.
Hot pot tonight.
กลับบ้านปลอดภัยเด้อ ไปก็ปลอดภัย
โดยขะน้อย โดย เอ้ยเจ้า เอ้ยเจ้า โดยขะน้อย โดยขะน้อย
บາງເທື່ອບໍ່ກັບເລີຍ.
ເນາະ ວັນເວນະ ໂອ້ ສະພາດີໃຈເນາະ ວັນເວ.
ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ ໄປຢູ່ບ້ານໄອ້ກົກກໍໄດ້. ໄອ້ກົກປູກເຮືອນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ເປັນໄງວະສ່ຽວ?
No, and another thing is, like, come back 15, it's cheaper. ເພາະເວຕາເຮົາເຮັດຈັ່ງຊີ້ on the way back.
No, I check on January 15, right? I check on January 15.
Yeah.
Round trip, 900 something, almost $1,000.
ເປັນໄງສ່ຽວ ແຊບຢູ່ຫວາ?
Go to Thailand?
Thailand, yeah.
Oh,
Round trip.
$1,000.
Yeah, $1,000. Let's see, $1,000. Yeah,
ອັນນີ້
แล้วพวกเราเนี่ยนะ ขึ้นเดิม
Easy, huh?
More easy,
Yeah, yeah. The LAX very, oh man, headache. A lot of traffic.
Too much traffic.
I tell you,
ໄປສ່ຽວ ໂອ້ຍ ເອົາເຜັດບໍ່?
If you can go.
ເຜັດ ບໍ່ຕ້ອງເຜັດ ບໍ່ເຜັດ.
ເຈົ້າ ມຶງຂຶ້ນຍົນ 10 ໂມງກວ່າແມ່ນບໍ່? 10 ໂມງ 50 ແມ່ນບໍ່? ຂຶ້ນນຳກັນເດີ. ແລ້ວບ່ອນນັ່ງ ມຶງເອົາປີ້ມາກູນີ້ ບ່ອນນັ່ງ.
ມຶງຖາມເພງໂອ້ ຢ່າເວົ້າໄດ້ ມັນປີ້ເຈະໜ້ອຍ ເວົ້າ
ປີ 2000
ມາ ເອີຍ ອາກໍ
January you go and you have a Chinese New Year in Thailand.
Yeah.
And then come back.
Yeah. That's what I do.
Mostly I go at
Departure.
You know, Chiang Mai, you know.
Yeah, Chiang Mai, yeah.
Yeah, I go Chiang Mai with my father. You know, I go pay.
Wait for the, yeah.
ອັນນີ້ມີສອງວົງເລີຍພີ່ນ້ອງວ່າ ອັນນີ້ວົງແບບລາວນະ ເປັນໄງນ້ອງ ຢູ່ວົງແບບລາວ ອັນນີ້
ไม่ได้แล้ว
ຈຸມເພຍ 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 ຂອງແທ້ແນ່ນອນ.
ของแท้ ของแท้
ຍົກ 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 ມາເດີ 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 ກຳລັງເລີ່ມແລ້ວເດີນີ້.
ແມ່ນລະ
Okay, Bangkok.
ນີ້ຈຸມເພຍພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຈຸມເພຍ ມາ
But you don't wanna go next year, 27 January. You go there, have fun.
Yeah, China Airlines. We go from here.
ມາທຸກຄົນ ຊວດ
Same flight.
ມາມ່ວນນຳກັນເດີ ນ້ອງຊາຍມາ
And then from
ເຈີຈຸມເພຍ ບໍ່ຈະມາເຈີກິນໝາລ່າແລ້ວ.
พี่ใหญ่มาแล้ว
ลูกพี่เรา มาทุกคน ตอนฮับน้อง ตอนฮับน้อง น้องหล่า
6:30.
มา
มาไอ้พอด
ไอ้พอเบาด้วย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมาเฮ้ยเฮ้ย ไปก้าวไปก้าวไปก้าวมามามาเฮ้ยเดวิดมาหนึ่งสองสามเออ Happy Saturday.
Happy early Thanksgiving.
Yes, sir.
Friendsgiving.
Yeah, from Thailand to Laos. I get to Laos at 7:43.
Yeah, because so you guys was on land and then from Thailand to Laos.
Yeah.
มาทุกคน
เมื่อกี้
เมา
Yeah, he has no, he go first to Laos. Yeah, he gonna come pick me up later.
December เด้อ จนว่าปีใหม่เจอกันที่เมืองลาว
Yeah, เพราะว่า
จะพาไปเบิ่งว่ากลุ่มฮาร์เลย์เมืองลาว หรือว่า ต่างแข่ง โอ้ ย่างมา โอ้ย โอ้ย ตะเวนเดินมา โอ้ย หนึ่ง สอง เฮ้ย เดินมา เดินมา โอ้โห เดินมา
ย่างมา
เออ
นั่งคนอย่างนั้น
เอายกเลย
เอาเพียบ่ เอาเพียนั่งนี่
เออ มึงจะกินมาล่าเพียบ่
ลองกินดิ
เฮ้ย เออ
เจ้าตามมาให้มันนั่ง
เอาซีฟู้ดให้ไป
เปล่าอ่ะ เฮ้ย อันนี้เนี่ยเป็นเดือแบ้เพื่อน
เอายกกันแม่ ยกกันแม่
เอามาแม่ ยกแม่ เฮ้ย น้องมา ยก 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 ตาม อันนี้มีเสียบ่เด้อ อ้ายใหญ่มา มา มาทุกคน
ชีวิตข่อยมันต้องอาภัพแท้ตัว
เออ
อาภัพไปได้เหรอ
บ่บอกกับผู้นี่นี่ บ่บอกกับผู้นี่ เออ
อาภัพแบบดี
เออ
ไม่ต้องพับเลย
Cheers to that.
เฮ้ย มึงอยากอาภัพซิงเกิลหรือว่าอาภัพคือไอ้ปอดนี่
ไอ้ยา เสี่ยวมึงใจเย็น เช็ดปากก็เบา
เดี๋ยวว่าคือกูแล้วมันที่อยู่บ่เสี่ยว
โอเคเสี่ยว มึงก็พับด้วยนะ มึงจะไปพับไล่เนาะ
พับได้กันเลย
เออ
มันก็ให้มันกันสุด
โอ้ ใส่ข่อยเมื่อคืนนี้เพิ่นก็
แม่นล่ะ
โอ้ กินกันสามสี่คนซื่อๆ เด้
โอ้ ยามเมือบ้านยังเอาอยู่นี่ชั่วโมงหนึ่งเลยนะเมื่อคืนนี้
โอ้โห เนี่ย โอ้โห อันนี้กินเสร็จ
ฮะ ไป
ครับมา
เสี่ยว
Joe paid.
เสี่ยว
ได้ป่ะ
บ่ บ่
เมียมาไปบวชเนี่ยเสี่ยว
บวชยัง
Everything.
ເອົາບວດວ່າ
ເຮີ້ຍ
ມຶງໄປ ມຶງໄປບວດສ່ຽວ ມຶງຈຶ່ງມາ ໄປປັກຊັນ
ມຶງ ບວດສ່ຽວ ບໍ່ ພາກທູ ພາສູ່ ພາກທູ ໄປບວດກູພາກທູ.
ໂຊນີ້ວ່າ ຮະ ສາວ ເອີຍ ໄດ້ບໍ່ ສາວຍັງໄງໄປບວດຢູ່ເມືອງລາວ ສາວຈຳປາສັກ
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ.
Miss Universe.
ໂອ້ ອັນນັ້ນວ່າທີ່ວ່າຄົນທາງໃຕ້ຫັ້ນຫວາ?
ເອີ ສາວຈຳປາສັກ.
ໂອເຄ
ໄມ່ປ່ຽນມາກ.
ອັນນີ້ ອັນໃຫຍ່ ອັນໃຫຍ່ ອັນໃຫຍ່
ມາ ມາ ມາ
ມາ ມາ
ແກ້ມແບບນີ້ກໍຫາເງິນຫາຄຳ.
ມາພີ່ນ້ອງຕາມ.
ແມ່
ພີ່ ອັນນີ້ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ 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 ເອົາເດີ ໄອ້ກູເອ.
ເຮີ້ຍ ຈັກກີ້ ຈັກກີ້ ເຮີ້ຍ ຈັກກີ້ ຍາວໝູຊື້ມີດຢູ່ໃນມຶງ ບັກກີ້ ໄປພຸ້ນ ບັກກີ້ລ້ຽງເຂົ້າເບິດ.
ແມ່ນບໍ່ເຈົ້າ? ຮະ ແມ່ນບໍ່? ຮະ ເອີ ເຮີ້ຍ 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 ດຽວ ດຽວ
ສ່ຽວມຶງຊ້ອມໄວ້
ຊ້ອມໄວ້ແມ່ ຊ້ອມໄວ້ ເຮັດຈັ່ງໃດສ່ຽວ?
ເຮີ້ຍ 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 ເຮີ້ຍ
ໂອ້ໂຫ
ມັນຕ້ອງມີສາຍ ຮະ
ເມົາເພຍເດ້ ເມົາເພຍພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຈັ່ງໃດສ່ຽວ? ບໍ່ຕ້ອງມີສາຍ ເຮີ້ຍ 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 ຕ້ອງຊ້ອມໄວ້ສ່ຽວ. ໂອ້ ຊ້ອມໄວ້ແມ່ ຊ້ອມໄວ້ ເປັນຈັ່ງໃດສ່ຽວ? ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ
ບໍ່ຕ້ອງມີສາຍ
ເມົາເບຍເດ້ ເມົາເບຍພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຈັ່ງໃດສ່ຽວ? ບໍ່ຕ້ອງມີສາຍ ເຮີ້ຍ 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 ຕ້ອງຊ້ອມໄວ້ສ່ຽວ. ໂອ້.